นี่เด้
เอาลุยไปเนี่ย
กดแล้วบ่
กดแล้ว
วันนี้ฝนตก แดดไม่ออกนะคะ วันนี้เนาะ
นาทีสักสิบนาที
ก็ไม่ร้อนนะคะ วันนี้ บรรยากาศดีมาก ลุงเสือก็ถอนกล้านะคะ กับน้องแหม่มอยู่ นู่นนะคะ อยู่ไกลๆนะคะ นู่นนะคะ ลุงเสือถอนกล้า โอ้ยลมลมลม ลมแรงลมแรงนะคะ นี่ลุงเสือถอนกล้า
ผ่านมาผ่านก็
<laughs> ไม่ผ่านก็ต้องผ่านนะคะ
ผ่านมาผ่านก็ต้องผ่าน
<laughs> ไม่ผ่านก็ต้องผ่านวันนี้
อันนี้ดำดำเทือที่สามครับ
เดี๋ยว <laughs>
เคยดำนาครั้งที่สามครับ
แม่นบ่ บ่เคยดำนาจักเทื่อแม่นบ่ เอา
อยู่หน้าน่ะว่าบ่ได้ดำเนี่ยครับ
เอาเทื่อละกำก็ได้
มันหลายคนเนาะ
เออ มันอุ้มยาก เพราะว่าเชือกมันหลุดแล้วแมนปะไว้กำเอาเทื่อละกำ มันจังดำง่ายนั่นแหละ
อาสาเปลี่ยน
นะคะ กำลังสอนจ่าเอ็มดำนานะคะ <laughs>
อันนี้ใกล้พ้นเนาะ ห่างจังน้อยเนาะ
เออห่างจักหน่อยยับออกอีกจักหน่อย นี่นะคะ ต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ ต้องทำเป็นทุกอย่าง
โอ้โหตกตกครับ
โอ้ยฝนกระทินเบิดมือพี่น้องเอ้ยหนาว <laughs> จ่าเอ็มหนาวแล้ว ฝนตกไม่ยอมหยุดเลยพี่น้องเอ้ย
ตั้งใจแล้วครับต้องมาให้ได้
เมื่อคืนก็ตกทั้งคืน <laughs> จากเปียกมาเปียกจ่าเอ็มนอนมิดจีรี
หลับแบบ
ฝนตกดิ้นนอนนอนพัดลมก็ไม่ได้เปิดโอ้
เย็น ว่ากินทอง
นะคะอ่า เอฟ ซี นะคะ ส่งกำลังใจมาให้จ่าเอ็มเด้อ
เที่ยวหาด้วยนะครับ
<laughs> จ่าเอ็มจ่าเอ็มดำนาวันนี้สู้เต็มที่นะคะ
สู้ครับสู้สู้มาเด้อผู้ใดอยู่แถวนี่
นี่ชูสองนิ้วนะ
ดำซอยกันเด้อ ไอ้แถวมาก่อนเนี่ย
<laughs> จ่าเอ็มดำผู้เดียวเด้อพี่น้อง จ่านุก็ลอยหน้าลอยหลังอยู่นี่ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำแล้วว่ากินข้าวอยู่นั่น
เจ้าไม่ได้กินเนี่ย
เออเพิ่นบ่ทันได้กินข้าวเช้า โอ้ยฝนก็แรงขึ้นแรงขึ้นเด้บาดนี้ ลุงเสือก็ให้ถอนกล้ากับน้องแหม่มเนาะเพราะว่า เล็บปมือออกลุงเสือ <laughs> ดำหน้ายามใดยามนั้นเล็บเพิ่น เล็บมือออกนะคะ ลุงเสือเนาะ นี่นะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำโคนทุ่งนานะคะ พี่น้องมีแต่น้ำพายุเข้าไม่รู้จะตกอีกกี่วันเนาะ
น่าจะพรุ่งนี้ด้วยตามตามพยากรณ์อากาศ
บอก
สามสิบสี่
นั่นละพอดีแล้วบาดนี้ห่าง เพราะว่าเดี๋ยวมันแตกกอมันจะชิดกัน
อืมอีกอย่างละเอียดไปหมด ก็เริ่มงามแล้ว
อืม เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ไม่มีโค้ดนะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ
<laughs>
ติชมได้ไม่ว่ากัน
อ่า คอมเมนต์เข้ามานะคะจ่าเอ็มบอกนะคะ ค่ะจะติจะชมนะคะ รับได้ทั้งนั้นนะคะ
ห้ามด่าพ่อ
<laughs> ขออย่างเดียวอย่าด่าจ่าเอ็มบอกนะคะ <laughs> ติชมได้นะคะ แต่ห้ามด่าโอ้ย ลมพร้อม มีแต่ฝนไข่อยู่ ลมแหละมันเฮ็ดให้หนาว หนาวหนาวนะคะ กล้าไม่มีวันนี้ให้ลุงเสือถอนกล้ารอนะคะ เดี๋ยวดำเสร็จแล้วก็จะไปถอนกล้าช่วยลุงเสือนะคะ เพราะว่าวันนี้ลุงเสือคาดนาไว้ร่องเดียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดำอีกสามร่องนะคะ วันนี้จะถอนกล้าก่อน โอ้แต่ว่าน้ำหลายดำยากเด้พี่น้อง
มันก้าวยาก
แมน น้ำเยอะดำยากนะคะ มันถอยยาก อ่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจจ่าเอ็มเด้อ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวรอดูเด้อตอนข้าวออกรวงเด้ออันนี้นาหน้านี่เป็นของจ่าเอ็มเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวรอดูนะคะ
เดี๋ยวทำมัดไม้ไว้ ตรงกาบป้ายางเนี่ย
แหม่มวันนี้น่าจะปวดเอวบ่ปวดขาบ่ไปลกก้าซอยลุงเสือนะ ก้าบ่มีพร้อมละก็เลยให้เพิ่นลกก้า ลุงเสือกับแอดแหม่มเนาะ เดี๋ยวขอเวลาสักแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวป้าสาก็จะลงไปดำช่วยจ่าเอ็มเนาะ
ก็ปวดแอวอีหลีเลย
ปวดนั่นแหล้วก้มบดมือเนาะ ดำนาเดี๋ยว
พวกว่าสิได้เขามากินเนาะ
แม่น
ลำบากลำบาก
ลำบากเด้เฮ็ดนา บัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อนอนคืนนี่สิปวด ปวดเอ็นบัดนี้แข้งขาตึงเบิด
กินแน่นอนนะ
ลุกนั่งก็ยาก กินยาพาราเด้อ
ครับ
ภาษากินยาพาราเบิดสองเม็ดจังว่าอยู่แล้วบัดนี้
กันไว้บ่
แม่น นะคะ โอ้ มองไปที่ดำเมื่อวานนะคะ น้ำท่วมนะคะ มองไม่เห็นยอดกล้าเลยนะคะเนาะ พูน่ะอันขี้เหงื่อได้บาดนี้ ถ้าบ่สาวขึ้นสิเต็งไว้ ต้นกล้าเปื่อยตาย ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ครบแล้วบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พร้อมจะ เอ็ม เจ็ดครึ่ง
ก็ดีแล้ว
เจ็ดนาทีครึ่ง โอ้ ลมลมลม โห อันคลิปมาเศร้ายังไม่ทันได้ได้ไปหอดใส่อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น พอแล้วบ่
แกนเอาที่สุด
แปดนาทีครึ่ง ลงแล้วบ่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
กันอัพโหลดอัพโหลดแล้วก็มาดำนาต่อ
บ่ มาดับได้ดับบ่เป็น
โอ้มวนมวนมวนหลายคนมวนเนาะ
แมน ดำหลายคนก็ม่วนหั่นแหละ ถ่ายไว้ซื้อแล้วบ่ได้ลงแล้วลงก็บ่ได้
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ